อีกสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะให้ชมก็คือ กลีบบัว กลีบบัวเป็น ปูนปั้นสดเป็นช่าง มาจาก เพชรบุรี นี่คือช่างมาจากเพชรบุรี ทำตรงนี้เป็นธุดงค์ อติลิคุตะโภชนังปฏิ ปฏิ กิปามิ ฉันในบาตรเป็นวัด ฉันในบาตรเป็นวัด อันนี้เป็น ปี ปีมะโรง ปีมะโรง มะโรงมะเสงมะเสงงูใหญ่มะโรงงูเล็กงูเห่า ก็ เป็นปีสิบสองนักฉัตร ซึ่งปั้น เกือบเสร็จแล้วล่ะเกือบจะถึงปีจอ ปีจอปีกุล นี่ปีมะโรง มะโรงมะเสง นี่ปีเถาะ ปีเถาะ นี่ บิณฑบาตเป็นวัด บิณฑบาตเป็นวัด นี่ปีขาน บิณฑบาตเป็นวัด นี่ปีฉลู นี่ปีฉลู อันนี้ปีชวด ปีชวด เป็นเริ่มต้นปีนักฉัตรซึ่งเป็นกีบบัวที่ทำ ถวายองค์หลวงตามหาบัวเป็นเจดีย์องค์หลวงตามหาบัวแล้วก็ต้องมีกีบบัวเป็นสัญลักษณ์